สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะท่านผู้ชมยังสามารถโทรเข้ามาพูดคุยนะคะปรึกษาปัญหากฎหมายค่ะกับอาจารย์วีรศักดิ์อนุสนธิวงศ์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ให้คำปรึกษาธุรกิจแล้วก็กฎหมายของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้นะคะโทรเข้ามาที่เบอร์เดิมเลยค่ะศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด เก้านะคะสามารถโทรเข้ามากันได้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยนะคะวันตอนนี้ค่ะอาจารย์วีรศักดิ์อยู่กับเราแล้วนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปุ๋ยครับ
ค่ะนะคะท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะก็อาจารย์พร้อมที่จะตอบทุกคำถามนะคะส่วนประเด็นวันนี้ที่เราพูดคุยกันเป็นตุ๊กตาตั้งขึ้นมาเป็นเรื่องของการโฆษณาโดยเฉพาะสมัยนี้จะเห็นนะเวลาเราเปิดทีวีโฆษณาเยอะ
ครับ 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 โฆษณา ครับเยอะมากวิจิตรพิสดารเหลือเกินฮะ
อืมนะคะ
บางโฆษณาดูแล้วตกใจ
เอ๊ะมันใช้จริงหรือเปล่า
ใช้ได้ไหมสวยในเจ็ดวัน
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้ภายใน
อืมอาทิตย์เดียว
สองอาทิตย์สองอาทิตย์อะไร
อ่าเดือนเดียวลดสิบกิโลแบบนี้จริงๆพวกนี้เป็นการโฆษณาเกินจริงหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ คือต้องต้องเรียนอย่างนี้ผมคงไม่กล้าพูดว่าเกินจริงเดี๋ยวต้องไปดูว่าเขาทำได้อย่างที่เขาพูดไหมแต่ว่าแต่ผมอย่างอยากเรียนอย่างนี้ว่าหลายๆอย่าง
อืมอืม
ต้องเอาวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ฮะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยผมว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง
อืม
แล้วก็ทำให้คนเขาหลงเชื่อ
ค่ะ
อันนี้วันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันไอ้การโฆษณาเกินจริงเหล่านั้นเนี่ย
อืมอืม
มีความผิดไหม
อื
และจะต้องมีผลยังไงเพราะว่าเราเนี่ยในฐานะผู้บริโภคต้องอย่างนี้ครับเราเสพครับเสพสื่อ
ม ค่ะ อืม
เสพข้อมูล
ค่ะ
แล้ว เป็นเรื่องแปลกนะฮะอะไรก็ตามที่มันโฆษณาบนโทรทัศน์
ค่ะ
เราจะเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง
ใช่เวลาดูไปแล้วเคิมไงคะที่ฉันดูเองยังเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าถ้าจริงก็น่าจะทดลองดูนะประมาณนี้แต่จริงๆมันเป็นสิทธิของเราถ้ามันไม่จริงตามโฆษณาเราสามารถเรียกร้องสิทธิของเราได้
เคิมครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะคะแต่ก่อนที่เราจะคุยเรื่องนี้มีสายจากทางบ้านมารออาจารย์อยู่แล้วนะคะคุณภัทรพรค่ะปรึกษาเรื่องของรถค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านได้ครับได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะพอดีว่าจะปรึกษาเรื่องรถนะคะพอดีว่าซื้อรถมาอยู่คันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีเนี้ยคือรถใหม่ป้ายแดงเราซื้อมา
ค่ะ
ใช้ได้ประมาณสิบวันแล้วรถรถมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเกียร์
อืม
เกียร์มันมีเสียงดัง แต่แล้วเราก็มีการอันนี้เราเราออกเสียงได้ไหมคะเราเราสามารถบอกไหมได้ไหมว่าเป็นแบรนด์ของอะไร
ค่ะ อืม
อ่าพูดได้ครับพูดได้ครับ
โอเคอันนี้เราซื้อของ Ford Focus นะคะตัว New
ค่ะ
ค่ะแล้วทีเนี้ยคือเราซื้อมาได้ประมาณ
ค่ะ
ใช้ได้ประมาณสี่เดือนนะคะแล้วทีนี้รถไม่มีปัญหาตั้งแต่รถป้ายตั้งแต่ครั้งแรกเลยป้ายแดงเลยนะคะ
อืม ค่ะ
มาประมาณสิบวันรถมีปัญหาเราได้มีการคุยกันว่าเออในที่เนี้ย รถมีปัญหาในขนาดเนี้ยเราขอเปลี่ยนรถได้ไหมหรือไม่ก็ขอคืนเงินดาวให้เรา
ค่ะ
เรายังไม่ได้ผ่อนผ่อนจ่ายงวดแรกเลยเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ผ่อนใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าทาง ทางฟอร์ดไม่มีนโยบายในการคืนรถ
ค่ะ
ก็ไม่มีนโยบายในการคืนเงินดาวน์
อืม
แล้วเขาก็เลยบอกว่าถามว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยลูกค้าจะทำยังไงเขาก็เลยบอกว่าเขาจะเปลี่ยนเกียร์ให้ complete set
อืมอืม
แล้วรองว่าจะไม่มีเกียร์เสียงดังที่เกิดขึ้น
ค่ะ
โอเคเรายอมเสร็จแล้ว
ค่ะ อืมอืม
เอ่อเปลี่ยนออกมามีปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วปัญหาอื่นตามขึ้นมาอ่าหน้าจอดับบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เซ็นเซอร์ไม่ทำงานโอเคมีการคุยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ยอมเปลี่ยนให้อีกครั้งหนึ่งแต่แล้วเราก็เลยบอกว่าอาจารย์เทคนิคเองเป็นคนขอโอกาสแล้วว่าเออเราขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเปลี่ยนเกียร์ลูกเนี้ยแล้ว
อืมอืม ค่ะ
มีปัญหาอื่นตามมาเสร็จแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนครั้งล่าสุดแล้วเราเอารถออกมาเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาแล้วรถของเราไปอยู่ศูนย์ได้ประมาณหนึ่งเดือนเกือบหนึ่งเดือนเต็มๆค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเอาออกมาเอาออกมารถเรามีปัญหาหนักกว่าเดิม
อืม อืม
คือเสียงเกียร์เหมือนเดิมเป๊ะ
ค่ะ
หน้าจอดับวูบ
อืม อืม
อ่า
ค่ะ
มีตัวไอขึ้นตรงหน้าจอ
ค่ะ
เลขไมล์อะค่ะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเอาเข้าศูนย์เราก็เข้าศูนย์เพื่อที่จะไป test กับทางช่างเราไปเข้าศูนย์
อืม
test อะไรเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้มันเหมือนกับว่าทางฟอร์ดเขาบอกว่ารถเป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้คือ rack พวงมาลัยอะค่ะมันมัน
อืม อืม
โคตรแล้วอะแล้วทีนี้ปกติเวลาเราเราขับรถอะค่ะเราจะเลี้ยวซ้ายหักพวงมาลัยซ้ายหักพวงมาลัยขวาใช่ไหมคะมันจะเสียงดังแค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 
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
แล้วก็บอกว่าอย่างนี้เราต้องไปเราต้องไปเอาไปเปลี่ยนอีกเพราะอยู่ในวันปีเราก็เลยบอกว่าก็ไหนคุยกันแล้วว่าในการซ่อมครั้งนี้จะหยุดตรงแค่นี้ก็ให้ให้รถไปอยู่ที่ศูนย์หนึ่งเดือนเนี่ย
อืม ค่ะ
คือให้มันจบแค่นี้ก็คือให้คุณตรวจเช็คอะไรมาหมดเรียบร้อยแต่ตอนนี้คือคือมันไม่ได้หยุดแค่นั้น
อืม อืมมันกลับเหมือนเดิมอืม
พอเราขับ พอมีอยู่วันนึงน่าจะเป็นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ขึ้นทางด่วนแล้วทีเนี้ยมันเหมือนกับเครื่องยนต์มันมันเหมือนกับมันจะดับอ่ะแล้วทีเนี้ยเราเหยียบคันเร่งคันเร่งมันรถมันไม่วิ่ง
ค่ะ อืมอืม
เราก็เลยจอดรถจอดตรงหน้าด่านนะแล้วทีนี้เราก็หยุดรถติดเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่แล้วมันก็ไปได้ต่อแล้วทีเนี้ยฟอร์ดบอกว่าคือตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นปกติของรถ
ค่ะ ค่ะ
อ่าซึ่งรถใหม่ป้ายแดงมันไม่ควรเป็นแบบนี้แล้วมันมีซ่อมกันอยู่ตลอดตลอดตลอดเลย
อืม ค่ะ
แล้วรถที่ใช้อ่ะมันมันเหมือนกับว่าเราเราไม่ได้ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราก็จะโทรมาปรึกษาดูว่าถ้าในกรณีเนี้ยถ้าเราเราจะดำเนินการฟ้องอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ทางไหนได้บ้าง
อ่า
อืม
ใช่เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับเขาหนีหน้าเราไปเลย
อ๋อ นะคะ อาจารย์คะ
อ่า
มีทางไหนได้บ้างคะ
ครับ ครับสิ่งแรกที่ผมแนะนำครับมีสามแนวทางนะครับแนวทางที่หนึ่งทำหนังสือไปถึง
ค่ะ
Ford Thailand นะครับเพราะที่ที่เวลา
ค่ะ
คุณเพชรพรเนี่ยติดต่อหน้าไปติดต่อที่โชว์รูมที่ซื้อรถมาถูกไหมครับ
อ่าทั้งโชว์รูมที่ซื้อรถแล้วก็ทั้งอ่าอาจารย์เทคนิคของ Ford Thailand แล้วก็พวกเซลล์โซนของ Ford นะคะ
ครับคือผมแนะนำงี้ครับทำจดหมายร้องเรียนไปที่
ค่ะ
Ford Thailand ก่อนนะครับ แล้วก็ดู
ค่ะ
response ในเวลาเดียวกันทำควบคู่กันไปเลยนะครับ ไปร้องเรียนที่สคบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สคบจะเป็นอีกหนึ่งในหน่วยงานที่จะเรียกให้ทาง Ford เนี่ยเข้ามาเจรจากับทางคุณนะครับพอเจรจาทางคุณเสร็จปั๊บเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะมีมาตรการในการเกลี้ยกล่อม ให้ทาง Ford เขาเข้ามาเยียวยาความเสียหาย ถ้า
อืม
ค่ะ
ในกรณีในชั้นของสคบเขาไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้นะครับ
ค่ะ
คุณค่อยไป step ที่สามไปฟ้องที่ศาลนะครับเขาจะมีคดีคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
ในกรณีอย่างนี้ถ้าคุณพิสูจน์ได้อย่างที่คุณ พูดมาสักครู่นะครับ
บอกมาอืม
ค่ะ
ยังไงคุณก็ชนะคดีแล้วภายในสามเดือนคดีจบครับ แล้วเขาก็ต้องมาชดใช้ค่าเสียหาย
ค่ะ
อย่างเช่นคุณรถจอดไปหนึ่งเดือนเนี่ยเขาต้องมาจ่ายค่าขาดประโยชน์ ที่คุณไม่ได้ มีโอกาสใช้รถของคุณในช่วงหนึ่งเดือน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยทางฟอร์ดเองเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะต้องเข้ามาเคลียร์
อืม
เพราะผมเชื่อว่าเป็นไปได้ครับรถหนึ่ง
ค่ะ
ๆค่ะ
คันเนี่ยอาจจะมี error เพราะว่ารถทำอย่างผลิตมา พันคันอาจจะมี error ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
คุณอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีได้รถคันที่
ค่ะ
error พอดี
อืมๆ
และจริงๆแล้วฟอร์ดเนี่ยไม่ควรที่จะปฏิเสธความรับผิดตรงนี้เพราะมันมีโอกาสที่เกิด
ค่ะ
error ได้นะครับใช้คอมพิวเตอร์ยังมี
ค่ะ
hang เลยฮะถูกไหมฮะ
อืม
คือ
ตอนนี้เนี่ย
คือตอนเนี้ยเราเราต้องการให้แค่เขาว่าเออในในเมื่อมันเกิดปัญหาซ้ำขึ้นมาอีกตอนเนี้ย
ค่ะ อืม
คือให้ทางฟอร์ดอะเข้ามาคุยกับเราว่าคุณจะจบยังไงเรา
ค่ะ
ครับ
ต้องการความชี้แจงตรงนั้นแต่ที่เนี้ยคือเขาเหมือนกับว่า
อืม ๆ
เขาจะ อ่าประชุมสายคุยกับลูกค้าซึ่งมันมันมันไม่ใช่
ค่ะ
คือ
มันไม่ใช่ของฟอร์ดอ่ะมัน
แนะ
อืม
แนะนำงี้เลยครับทำหนังสือตรงไปยัง เอ็ม ดี ของ Ford Thailand เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำหนังสือร้องเรียนไปเลยครับแล้วทำสำเนาทำหนังสือไปเลย นะครับแล้วก็ดูให้เวลาเขาเจ็ดวันถ้าเขาไม่ขยับคุณก็ไปร้องที่สคบ
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ร้องสคบภายในสิบห้าวันเดี๋ยวสคบจะมีหนังสือเรียก Ford แล้ว Ford ก็จะส่งทีมเจรจาตัวแทนเขาเข้ามาคุยมาคุยกันในโต๊ะเจรจาถ้าคุยไม่จบในชั้นสคบฟ้องศาลได้เลยครับแล้วไม่จำเป็นต้องจ้างทนายครับเพียงแค่เดิน
ตัวแทนอืม ค่ะ
ค่ะ
ไปที่ศาลจังหวัดในแต่ละจังหวัดจะมีแผนกคดีคุ้มครองผู้บริโภคจะมีเจ้าหน้าที่นิติกรเนี่ยในการช่วงช่วยร่างเอกสารให้แล้วคุณเพียงแค่เล่าข้อเท็จจริง
อืม
เอาหลักฐานการซื้อรถมานะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวศาลก็จะเป็นคนไต่สวนเพราะในคดีคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยคุณเพียงแค่พิสูจน์ได้แค่นั้นเองว่าคุณใช้รถยี่ห้อนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันเกิดความเสียหายอะไรเป็นหน้าที่ของฟอร์ดต้องมาพิสูจน์ให้ได้ว่าความเสียหายเกิดจาก ผู้บริโภค
อืม
หรือไม่ถ้าเขาพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นความเสียหายเกิดจากผู้บริโภคแล้วคุณชนะคดีครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะตอนนี้ก็คือหนูพยายามที่จะถ่ายคลิปที่มันเกิดจากอาการของรถหนูมีคลิปไว้ว่าเออเนี่ยนะรถมันเกิดปัญหาแบบนี้นะ
นะคะ อืมๆ ค่ะ อืม ๆค่ะ
ขนาดแค่เราไหลรถลงลงเนินนิดนึงอะรถมันก็เกิดอาการเสียงดังปรัก
อืม อ๋อ
อ่า
นะคะ
นั้นรีบดำเนินการแล้วผม
return ปกติแล้วเวลาเราปล่อยรถในเวลาเราเข้าเกียร์เกียร์ D ใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วปล่อยให้รถไหลไปอย่างเงี้ยปกติมันจะไม่มีเสียงดังแคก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 แต่อันเนี้ยรถของเรามันมีเสียงดังเกิดขึ้นในขณะที่เราไม่ได้เหยียบคันเร่ง
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ นะคะ ลองทำตามที่อาจารย์แนะนำก่อนนะคะ
ครับ
คุณภัทรภัทรพรนะคะ
ค่ะก็คือมีสาม step ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับสาม step ครับแล้วผมนำเรียนงี้ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งขับรถคันนี้ไปไหนไกลๆเพราะว่า
อืม ค่ะ
อาจจะทำให้คุณต้องไปกินข้าวลิงหรืออาจจะทำให้
อื ม
ใช
คุณจะต้องไปเสียเว่ลาผมกลัว
ตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ในเรื่องอุบัติเหตุนะครับ
ไม่ไม่กล้าขับรถเลยอะค่ะ
อืม นะคะ
รีบแนะนำรีบดำเนินการครับผมเชื่อว่าผลออกมาเนี่ยอาจจะจบที่ step ที่สองฮะ
อืม
ค่ะ
นะคะ
ครับผมครับ
ลองทำหนังสือถึง เอ็ม ดี ก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะ เพราะว่าอย่างสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่ในการที่จะไปช่วยตามคดีให้เราอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับที่สคบเนี่ยนะครับเขาจะมีหน่วยงานหนึ่งในการเรียกผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ
เข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในตัวกลางในการช่วยผู้บริโภคฮะ
อืมอืม อืม ค่ะ เขาคงไม่อยากเสียชื่อเสียงเพราะเรื่องแบบนี้
นั้น ครับเพราะยิ่งถ้าเกิดยืดเยื้อต่อไปฟอร์ดก็จะเสียชื่อเสียงเพราะฟอร์ดต้องกลับไปคิดดีๆนะเผื่อผู้บริหารฟอร์ดดูรายการเราในวันนี้
อืม ใช่ ค่ะ
ค่าโฆษณาที่คุณต้องไปโฆษณา
อืม
ไม่คุ้ม
สร้างภาพลักษณ์กันมาใหม่นะคะอืม
ครับเพราะคุณจะต้องไปทำ ซี เอส อาร์ ไปสร้างภาพลักษณ์กันมาใหม่เนี่ยไม่คุ้มเทียบกับคุณไปเปลี่ยนรถให้กับเขา
ค่ะ อืม
ท่านผู้อ่านฝากท่านผู้อ่านเลยครับลองนึกครับถ้าท่านไปซื้อรถแล้วท่านเจอรถอย่างนี้ท่านก็ไม่อยากใช้
อืมใช่
การเปลี่ยนรถไปคันหนึ่ง cost ต้นทุนท่านไม่ได้สูงหรอกครับ
ค่ะ นะคะ นะ อันนี้เป็นเรื่องของผู้บริโภคเรื่องที่เราพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของผู้บริโภคเหมือนกันเรื่องของการโฆษณาเกินจริงแบบนี้นะคะถ้าอยู่ๆ
ครับ ครับ ครับ
อ่า อย่างเวลาดูสถานเสริมความงามอย่างนี้นะคะแล้วก็มีการโฆษณาไปบอกว่า
ครับ
เจ็ด วันฉันจะสวยแล้วน่าจะใสเลย จริงๆแล้วมีความผิดไหมคะอาจารย์
มีความผิดครับตรงนี้คือต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าการที่โฆษณาเกินจริงเนี่ยแต่จะมีสองกรณีกรณีที่หนึ่งที่โดยพวกร้านเสริมความงามต่างๆจะมีสองประเภทประเภทหนึ่งคือทำโดยมีใบอนุญาตกับไม่มีใบอนุญาตถ้าทำโดยไม่มีใบอนุญาตจะมีโทษหนักกว่าผมพูดถึงในกรณีที่มีใบใบอนุญาตก่อนแล้วกัน
อืม ค่ะ อืมอืม
กับพวกที่โฆษณาบางทีไม่ได้เปิดเป็นคลินิกครับแต่โฆษณาขายครีมหน้าเด้งภายในสามวัน
อืม อย่างในพวกเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหม
หน้าขาวต่างๆพวกเว็บไซต์ต่างๆที่บอกว่ากินแล้วจะสาวสวยหมวยอึมภายในสามวันเจ็ดวันอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือภาย
มีเยอะนะ <chuckles> ค่ะ
ภายในร้อยวันเนี่ยนะครับก่อน <laughs> จะกลับมาสวย
อืมอืม
นิ่งเหมือนเดิมเนี่ยพวกนี้เนี่ยถ้ามันเป็นโฆษณาเกินจริงต่างๆอย่างพวกชาทำให้ลดน้ำหนักทำให้ผอมดูพรีเซนเตอร์ดูสวยๆนะครับแต่แล้ว
ค่ะ อืม
เรา
before after นี่ต่างกันมาก
ครับ ต่างกันโดยสิ้นเชิงตรงนี้เนี่ย
อืมค่ะ
มีโทษทางอาญานะครับตามพรบว่าด้วยคุ้มครองผู้บริโภคครับโทษมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนนะครับไม่เกินหกเดือน
ค่ะ อืม
นะครับหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับดังนั้นหมายความว่าคนที่ขายของตามอินเทอร์เน็ตไม่ว่าคุณจะโฆษณาตามอินเทอร์เน็ตหรือโฆษณาติดป้ายต่างๆนะครับที่มันไม่
ค่ะ อืมอืม ค่ะ